Half a billion people from every known species in the sea call this place home. But that doesn't mean they all like me.
Aquaman สอง Aquaman and the Lost Kingdom หรือ
No home.
Aquaman กับ อาณาจักรสาบสูญ
But now, I'm a husband
หนังซุปเปอร์ฮีโร่ภาคต่อจากดี
and a father,
ซี เรื่องราวของ อาร์เธอร์ เคอรี
and I wouldn't have it any other way.
ซุปเปอร์ฮีโร่ผู้มีสายเลือดผสมระหว่างมนุษย์และชาวแอตแลนติก หลังจากที่แบล็กแมนตาล้มเหลวในการเอาชนะอควาแมน เขาจึงต้องการแก้แค้นให้กับการตายของพ่อ และจะไม่หยุดจนกว่าจะสามารถโค่นอควาแมนลงได้ ซึ่งการกลับมาครั้งนี้ของแบล็กแมนตาเต็มไปด้วยความยิ่งใหญ่
He's stronger than before.
และมีพลังที่ร้ายกาจมากขึ้น เขาจึง ต้องขอความช่วยเหลือจากออมเมเรียส
It's the Black Trident.
น้องชายของ เขาและเป็น
During King Outland's time, there were seven kingdoms.
อดีตกษัตริย์แห่งแอตแลนติก พวกเขาจะต้องร่วมมือกันเพื่อป้องกันอาณาจักรและช่วย
And the Trident was a curse upon them all.
โลกจากการถูกทำลายล้างที่ไม่อาจย้อนกลับได้
Trident's dark magic is spreading.
He means to end the bloodline.